สวัสดีค่ะ FC วันนี้เราจะแวะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะเราดูสิดูลำไยเราจะมาชิมลำไยให้ดูนะเขาบอกว่าลูกใหญ่ๆชิมได้นะลองดูนะคะเนี่ย มากินก๋วยเตี๋ยวดูสิ ลำไยต้นเล็กมากแต่ว่ามันดกมากเลยค่ะเนี่ย หวานนะ เดี๋ยวลองชิมดูกัน เป็นสดๆจากต้นแล้วเนี่ยดูดิ ฝนมันตกเพิ่งหยุดด้วยนะคะนี่ดู เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ของแท้นะคะเนี่ยนี่คือลำไยจากต้นสดๆมีต้นเดียวแต่ดกมาก เจ้าของอนุญาตให้ชิมด้วยบอกว่าลูกใหญ่ๆเด็ดชิมได้นะเนี่ยนะก็จะเลือกดูนะ อันไหนที่มันแก่มันก็กินได้ อร่อย นี่ค่ะกรอบสดๆจากต้นนะเนาะ บัวแสบเลยจังใดล่ะ นี่ค่ะ ช่วงรอเกาเหลารอก๋วยเตี๋ยวนะคะเนี่ยเราก็มาชมได้ ดูสิลูกติดพื้นเลยมันดกมากนะโอ้ยน่าสงสารเธอดกเกินไปหรือเปล่า FC ดูสิมันดกมากจนจะติดพื้นเลยอะนะคะดกมากรออีกสักหน่อยก็คงจะแก่หมดเก็บได้นะคะ อ่ะติดกับริมเขื่อนเลยนะคะ บ้านท่าลิศนะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเหมือนรถคันนี้ ซ้ายมือถ้ามาจากนน วังม่วงซ้ายมือก็เป็นน้ำอ่างเก็บน้ำที่ลงเล่นได้ขวามือก็เป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ในบ้านสีเนี้ย จอดรถข้างหลังได้เลย เพราะมาจอดรถข้างหลังเราจึงเห็นลำไยนี่ค่ะ FC รถกำลังเข้ามาอีกนี่ค่ะดกมากเลยนะคะลำไยลำไยลำไย นี่ค่ะ เจ้าของใจดีดอกชิมได้ด้วย โอ้นี่ค่ะเราก็เด็ดเอาไปกินแก้เผ็ดเนาะเรากินก๋วยเตี๋ยว มาดูกันนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวแถมชิมลำไยฟรีค่ะ นี่ดูก่อนความดกเราตกใจตอนแรกโอ้ยทำไมมันดกเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ห้อยถึงพื้นเลยอะ เนี่ยทำไมมันดกขนาดนี้นะดูสิ นู่นน่ะทั้งต้นนะต้นเล็กนิดเดียวแต่ดกมากดูสินะคะ แวะมานี่ค่ะดู มันแก่บางลูกเราเด็ดชิมได้ไงนี่เห็นไหมบางลูกก็ยังไม่แก่ ก็หวานกรอบกรอบนะคะเนี่ยดูนี่ เนี่ย หวาน นะคะไป มาร้านก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้ออาหารตามสั่งเนี่ยฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้มีใบมันฉลาดออกนะเนี่ยดูสิมันไปฉลาดออกตรงนู้นให้เขาถ่ายวิวสวยๆเห็นไหมคะเนี่ย โอ้ยแสนรู้จังเลยลำไยต้นเนี่ยดูสิคะเห็นไหม นี่ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะมาจอดรถด้านหลังได้เลยอาหารตามสั่งก็มี ฝั่งตรงข้ามก็เป็น อ่างเก็บน้ำบ้านท่าลิศนะ ติดกับมะนาวอ่ะบ้านมะนาวนี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือริมเขื่อนรสเด็ดเห็นไหมเนี่ย นี่นะคะ มาได้เลยหิวก็แวะมาโอ้ยน่าอร่อยจังเรารออยู่ช่วงนี้เรารออยู่นะคะเราก็ไปเดินดูโต๊ะอื่นกันน้ำลายหก อ่ะเห็นไหม เนี่ย ป้ายก๋วยเตี๋ยวเรืออาหารตามสั่งดูเอานะ เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะฝั่งตรงนู้นก็น้ำขึ้น โอ้พริกสดๆเนี่ยถ้าใครไม่เผ็ดก็มาเด็ดพริกไปแก้มก็ได้นี่คือเพชรขี้หนูสวน ดกนี่ค่ะ แก้มก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเนี่ยป้ายก๋วยเตี๋ยวเรือเข้ามามีที่จอดหลังร้านเต็มเลย นะคะ กินก๋วยเตี๋ยวแถมลำไย <laughs> นี่นะคะนั่งรอก่อนโอเคค่ะ ไปเล่นน้ำฝั่งนู้นหน่อยแต่ช่วงนี้น้ำขึ้น แต่ก็ลดลงไปได้นะเมื่อกี้เราก็ลงไป วิวสวยมากเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวริมเขื่อนกันเนาะ เดี๋ยวถ้าฝนหยุดก็จะลงไปเล่นอีกนะคะเนี่ยช่วงนี้ฝนลงเม็ด ขี้เกียจกลับบ้าน ร้านติดถนนเลยมองเห็นชัดง่ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือริมเขื่อน